ขอเล่าเกี่ยวกับเรื่องของคุณเซฟให้ทุกคนฟังจะได้เข้าใจว่าเขาเป็นใคร มายังไง จะได้เลิกดึง สิ่งที่ทุกคนควรจะ โฟกัสมาโฟกัสผิดจุดที่เขา เซฟเป็นคนที่มากรุงเทพตั้งแต่ตอนอายุ 21 เพื่อทำงานในโรงแรมต่างๆเนื่องจากว่าเขาจบในด้านนั้นมา เขาก็ได้เข้าไปทำงานในโรงแรมต่างๆและหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปเรียนในโรงเรียน เกี่ยวกับการทำอาหาร พอเขาเรียนจบ เขาก็ได้กลับไปที่ประเทศไต้หวันของเขา เพื่อทำธุรกิจ ของเขาและธุรกิจของเขาก็เป็นธุรกิจด้านร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก มีแค่ในช่วงปี 2557 หรือ 2014 เซฟเขาได้กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเพื่อเหมือนเป็นการเสี่ยงโชคและการลองลงทุนในอีกธุรกิจอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แต่ในช่วง3ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่โควิดระบาด หนึ่งอย่างที่ดิวต้องขอใช้ตัวดิวมาเป็นสิ่งที่พูดแทนเซฟก็คือ ในตลอดระยะ3ปีที่ผ่านมาเกือบ3ปีที่ผ่านมา เซฟอยู่กับดิวในฐานะคนรัก สามี จนวันนี้เขาอยู่กับดิวในฐานะพ่อของลูก เซฟไม่เคยตัดสินใจ ที่จะไปไหน ทำอะไร ที่จะทิ้งดิวไปเลยสักวัน ทั้งนั้นที่ในขณะที่ดิวตั้งท้อง ไม่เคยมีวันไหนที่เซฟห่างดิวเลยสักวัน ทั้งที่ปกติแล้ว เขาไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และไม่ได้อยู่ในประเทศไทย ดังนั้น ในหลายๆปีที่ผ่านมาที่เซฟอยู่ หรือในระยะเวลาต่างๆที่ผ่านมาที่เซฟอยู่เซฟอาจจะมีการพบปะเจอผู้คนมากมาย แต่ดิวอยากย้ำสถานะของดิวกับพวกเขาและเซฟกับพวกเขาว่า พวกเราเป็นแค่คนรู้จักกันกับเขา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจใดๆกับใครเลยก็ตามความสัมพันธ์ของเซฟกับใครที่โดนดึงโยงลากมาทั้งหมดเป็นแค่คนที่รู้จักกัน ถ้าดิวอยากจะพูดให้เห็น ภาพง่ายๆก็คือ ในบางครั้งชีวิตคนเราอาจจะไปรู้จักใครก็ตามแต่มันไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องเป็นแบบนั้น และ ในมุมมองของใครหลายๆคนที่คิดว่า เซฟเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ดิวอยากจะฝากสิ่งที่ดิวตอบแบบตรงไปตรงมาให้ทุกคนมีคำตอบแล้วก็ฟังจากสิ่งที่ดิวพูดแล้วเลิกตั้งคำถามหรือสงสัยในตัวเขาสักที ว่าเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะเพียงแค่เขาเป็นคนที่มีฐานะหรือเพราะเพียงแค่เขาเป็นชาวต่างชาติ เชื้อสายไต้หวัน หรือเพียงแค่เพราะว่าเขามีคนรู้จักเป็นใครๆก็ตาม เพราะว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เราคิดไปแต่มันไม่ใช่เรื่องจริงมันถ้าดิวเปรียบเสมือนให้เห็นภาพง่ายๆอ่ะมันคือ มันไม่ใช่เราสามารถตัดสินคนคนหนึ่งในสิ่งที่เขาเป็นทางเชื้อชาติหรือฐานะการเงินว่าเขาเป็นในแบบนั้นเพราะเราคิดว่าอย่างนั้นเช่นถ้าพูดให้เห็นภาพโดยที่ไม่ได้ดูถูกหรือไม่ได้อะไรนะคะในเจตนานี้ เช่นถ้าเราเห็นผู้หญิงสวย อยู่ที่ประเทศมาเก๊า ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงสวยที่ใช้ชีวิตอยู่ประเทศมาเก๊าคือผู้หญิงขายบริการ ดังนั้นอะไรก็ตามในสิ่งที่เรารับรู้รับทราบมาดิวอยากให้ทุกคนคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วใช้วิจารณญาณนิดนึงในการตัดสินคนคนหนึ่งเพราะจากรายละเอียดที่ผ่านมาที่ดิวเล่าเกี่ยวกับเรื่องคุณเซฟ มันไม่ได้มีอะไรบ่งบอกเลยว่าเขาทำแบบนั้นและการที่ดิวออกมาพูดขนาดนี้